สวัสดีค่ะพวกเราสองคนพี่น้องใบเตย
สวัสดีค่ะ ไม่ต้อง
ในช่องน่ารัก Channel
น่ารัก Channel
วันนี้นะคะกลับมากับช่วงสองพี่น้องเข้าครัวนะคะ วันนี้เมนูที่เราจะทำกันนะคะก็คือ
คือ
เบคอนพันชีสนั่นเองนะคะ อันนี้คือวัตถุดิบที่หาได้ง่ายๆในเซเว่นนะคะ อันนี้ก็คือ
อันนี้ก็คือชีสแท่ง
ชีสแท่งนะนี่ในเซเว่นแล้วก็เบคอนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ทอดใช่ไหมใบตอง
วันนี้นะคะเราก็จะใช้เป็น
หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าเนาะเริ่มจากการแกะ
หม้อทอดไร้น้ำมัน แกะชีส
ชีส นี้นะคะชีสเนี่ยมันเป็นแบบเป็นแท่งอยู่แล้วเนาะเราก็ไม่ต้องทำการแบบหั่นหรือว่าแบบหั่นอะไรแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ หั่น
หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ก็อันนี้หรือว่าใครที่หาในเซเว่นไม่ได้ก็ใช้ชีสปกติก็ได้นะคะ
ใช่
ค่ะเราก็จะแกะนะคะ
น้องใบตองชอบชีสไหมคะ
ชอบค่ะ ปกติน้องใบตองคือคนชอบชีสอยู่แล้วค่ะ
แล้วเบคอน
ไม่ต้องกินเปล่าๆเลย
<laughs> ก็นี่นะคะคือชีสนะคะที่พี่ใบเตยได้ทำการแกะไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะคือแท่งแบบยาวๆสวยๆแบบนี้เลย
ใช่ต่อไปนี่นะคะก็คือเบคอนเราแกะออกมาจากถุงเรียบร้อย เดี๋ยวเรานะคะจะทำการเอาเบคอนเนี่ยไปพันรอบชีสแท่งของเรากันเลย
bacon นะ ใช่
คือเมนูเนี้ยเป็นเมนูที่อร่อยมาก เพราะอะไร เพราะเบคอนนี่คือสุดยอดความอร่อย และชีสก็คือสุดยอดความอร่อยเหมือนกัน
ใช่ ยอด ใช
มารวมตั่วกันมันจะเป็นของที่อร่อยที่สุดในโลก แต่อะไร
แต่มันไม่มีน้ำมัน
แต่มันอ้วนมาก
ไม่เป็นไรเราใช้หม้อทอดนะคะ
<laughs> แต่มัน ใช่ ใช่เพราะมันอ้วนมากนะคะ เพราะว่าปกติเดี๋ยวเราจะทอดเป็นน้ำมันนะคะ แต่วันนี้น้องใบตองกับพี่ใบเตยจะมาทำเป็นหม้อทอดใส่หม้อทอดและน้ำมัน
จ้า
ซึ่งหม้อทอดและน้ำมันก็ไม่อ้วนด้วยนะคะ
อือฮะ
แต่มันก็น่าจะอ้วนอยู่ดี
มา
เพราะว่า
เพราะว่า
มันก็เป็นมันอยู่ดี
<laughs> ใช่
เรานะคะทำการพันเบคอนนะคะสองชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไม้จิ้มฟันนะคะมากัดเอาไว้ มันจะได้ไม่หลุดออกเนาะ
ไม่หลุดออกจากชีส
เพราะมันมีสองอัน ถ้าปล่อยเอาไว้มันก็จะหลุด
แล้วก็จะทำให้หมดเลย
ใช่ มีสีแท่งนะคะ
ใช่ มีสีแท่ง แล้วก็จะทำสีแท่งเลย
ใช่แล้ว พันให้รอบๆ
รอบๆนี่
จริงแล้วเราไม่ต้องกัดก็ได้นะ แต่ว่ากัดตรงนี้นิดนึง ออกมาเลย เอาออกมาเยอะๆ
นี่ดู
โอเค กัดมันลงไป นี่นะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราทำเพิ่มอีกสองอันนะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เอาเข้าหม้อทอดกันเนาะ เรายังไม่รู้นะคะว่าเมนูนี้จะออกมาหน้าตาเป็นไง
ใช่
เพราะว่าเรายังไม่เคยทำนั่นเอง
ใช่
โอเค
พันไปรอบๆ
นี่นะ สองชิ้น นี้อันนี้นะคะ อันสุดท้ายของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เอาไม่เราก็จะ
โอเค ขั้นตอนต่อไปนะคะ ไม่ต้องดึงหม้อทอดออกมา
ก็เดี๋ยวเรานะคะก็จะเอากระดาษไขนะคะวางลงโอ้โหเราจะเอากระดาษไขนะคะวางทับไป
มันจะได้ไม่ติด
เพื่อไม่ให้ติดหม้อทอดนะคะแล้วก็ใส่กลับเหมือนเดิมจะเอาใส่ยังคะ
เดี๋ยวกัน ตรงไหนที่เราปิดฝา ปิดฝา
ปิดฝา
ตรงไหนที่เราปิดชีสได้เนี่ย
ปิด ชีส
เราก็เอามาปิดเอาไว้ มันจะได้ไม่ไหลออกมานะคะ
ใช่
แต่ว่ามันก็น่าจะไหลออกมา เอาออกมาเลยค่ะ
อ่ะ
เอาออกมาเลย
ต้องโอเคเชื่อโอเค
อ่ะ แล้วก็เอาใส่ลงไปนะคะ สี่อันก็คือพอดี
พอดีพอดีหม้อทอดของเรา
โอเค เราจะ
ปิดเข้าไป
ปิดเข้าไปนะคะ เราใช้ไฟไม่แรงนะ
ใช้ไฟ
สัก หนึ่งร้อยหกสิบองศานะคะ กับ ห้านาทีก่อนนะ
ใช่เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเสร็จกันค่ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็ผ่านไปแล้วนะคะ เกือบเกือบห้านาทีนะคะ เราเปิดดูกัน นี่นะคะ ได้ประมาณนี้ก็คือชีสเนี่ยละลายแล้วนะคะ แต่ว่า bacon จะไม่ได้แบบกรอบขนาดนั้นเนาะเราจะพอแค่นี้เนาะถ้าไม่งั้นเดี๋ยวชีสมันจะ
ทะลุออกมาเลย กรอบสุกขนาดนั้น ชีสมันจะ
หายหมด
อะไร
โอ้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 
อุ้ยอุ้ยว้าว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 
ว้าวชีสแบบนี้ สุดยอดมาก
ชอบชอบน้องใบตองชอบชอบ คือน้องใบตองชอบชิ้นมาก
โอ้ ค่ะทุกคนหน้าตานะคะออกมาแบบนี้เลยนะคะ
โอ้โห
มันไม่ได้สวยเนาะเพราะว่าแบบว่าชีสมันก็ไหลออกมาใช่ไหมคะแล้วก็
ใช่
bacon กับชีสมันไม่ได้สุก
เราเราเราเน้น
แบบไอ้นั่นแต่เราเน้นอะไรคะ
เรื่องความอร่อยค่ะ
Yes sir นี่นะคะดูดิทุกคน ว้าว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 
ม้วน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 เออ
ว้าว bacon มันก็จะร่วงลงมานะคะถ้าเราม้วนเนาะ นี่ ดูดิ
ทุกคน
นี่นะคะ ก็คือมันยืดมากนะคะแต่ว่า ช้อนหน่อย
โอเค
เรา
เราตักขึ้นมาว้าว
มันยืดมากนะคะมัน
มันยืดมากที่จริงมันยืดได้แค่นี้นะคะแต่เรานั่ง
ใช่แล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราลองอ่ะขอตัดเลยนะคะ
อ่ะ ตัดตัด มันยาวมากเลย
เราจะลองชิมก่อนไหม
อืมโอเค
อ่ะเป่าด้วย
ร้อนอ่ะเราไม่ต้องถือไว้เลยลูกแล้วเดี๋ยวให้พี่เตยถือของพี่เตยเป่าก่อนนะคะร้อน
อ่าวู้ทุกคนดูดิ
นี่นะคะหนึ่งชิ้นมันแบ่งได้เป็นสองอันเลยเพราะว่า
พอมัน
bacon เนี่ย <laughs> เราพันเป็นสองชิ้นใช่ไหมพอเราออกมาปุ๊บมันก็แยกเป็นสองส่วนเราเอาไม้จิ้มฟันออกแล้วนะคะ
มันก็ขาด
มาค่ะชิมเลยนะ อื
อื
ม
ม
ชุ่มฉ่ำมาก
อืม
เป็นไง ความชีสเนาะแบบอืม
อืม
นี่ ชีสเราคือแบบเน้นๆเลยอะข้างในคือเป็นชีส กับ bacon อะทุกคนคิดดูของอร่อยที่มารวมตัวกันอะ
ไม่ต้องคิดหรอกค่ะ ลองไปทำดูเลย
เออ
อืม
ไม่นะเอาชิม อืม
คือมันอร่อยมาก
อืม bacon เนี่ย
ชอบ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 
bacon เนี่ยมันก็จะมีความเค็มๆเนาะ
อืม
แล้วก็ มัน bacon อ่ะมันเยอะมากเลยมันของ bacon
มันตอนนี้มันปักเลย
<laughs> แล้วก็ชีสเนี่ยมีความหอมนุ่มละมุนอืม
เติม อืม
เราเห็น อร่อยมากทุกคน
โอ้
วัตถุดิบแค่สองอย่างเท่านั้นแล้วก็หาซื้อได้ง่ายๆแล้วมันอร่อยอ่ะคือของอร่อยอ่ะ
ใช่มันมันมันอร่อย
ของดีเลย ชีสชีสชีสไปตรงชีส นี่
อ่าโอเคมา อืม
เนี่ย สุดยอด ถ้ากินอันนี้นะคะ อย่าเพิ่งกังวลเรื่องน้ำหนักนะคะ ค่ะทุกคนไปลองทำตามดูนะคะทำง่ายมากๆแค่พันเข้าหม้อทอดหรือว่าใครจะทอดกระทะก็ได้เหมือนกันนะคะใช่ไหมเป็ดน้อง
ถ้าไม่ห่วงเรื่องการอ้วน
อันนี้มันก็อ้วนเหมือนกันไม่เป็นไรหรอก <laughs> นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะในคลิปหน้าค่ะลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องใบตองกับพี่ใบเตยด้วยนะคะ
บ๊ายบาย มันอร่อยนะ แต่ว่าเหมือนทาลิปมันเลย
น้องใบตองติดใจ
นี่ไงใบตองก็แค่จิ้มมัน
มันลองไปทำกันดูนะ อร่อยด้วย